<laughs> ก็เลยเฮ็ดคือลูก <laughs> เหมือนกันเลยซัมมา วันนี้สาวๆมาดูต้นไม้ไปปลูกกันค่ะ มีทุกอย่างใหญ่มาก มาซื้อผักไปปลูก
Ja, precis.
ไทยบาซิลิกา โหระพา โอ้ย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 โหระพาไทยก็มี จุลินชอบอันไหนจุลิน
จุลินชอบไหนไปบอกแม่สิ
จัสมินชอบอันไหนจัสมิน จุลินชอบอันไหนคะ
แก้
อันนั้นคืออะไรคะ
โอเค
บรอกโคลีจังไหน เบิ่งไม่ดีๆ มันคืออะไรเนี่ย ถั่วมอด
สลี หมอก
คืออะไรนะคะ มะเขือเทศ
มะ
มะเขือเทศ กิจกรรมของเราวันนี้สองคนนะคะ ณ บ้านสวนอากาศดีมากนะคะ แล้วก็เป็นฤดูร้อนแล้ว เราก็จะเอา เอามาปลูกผักกัน เอาผักลงดินกันค่ะ เอาดินใหม่มาใส่แล้ว วันนี้เราจะปลูกผักเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ที่บ้านสวนของเรานะคะ สิ่งที่เราจะปลูกวันนี้ก็เยอะแยะมากมายนะคะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวให้ดู เยอะแยะมากมาย มีเหมือนบ้านเราเลย มีสลัด มีหอม มีสลัด มีเลดิส มี เอ่อ บ้านเราเรียกอะไรนะ ผักชีนะคะ ผักชีฝรั่ง สลัด แครอท ก็เตรียมดินก่อนนะคะ อันดับแรก เตรียมดิน เตรียมดิน พรวนดินกันเสียหายหมดแล้วปลูกข้าวโพดสาลี <laughs> ไม่มีข้าวโพด นั้นเป็นสตรอเบอรี่นะคะ พรวนดินเสร็จขั้นตอนต่อไปก็เอาดินใหม่ลงไปค่ะ อันนี้ก็อีกดินหนึ่งนะคะ ต้องเอามาผสมกัน อันนี้เป็นฝุ่นจากวัว อะไรประมาณนั้น อันนี้เกิดเอง ฮารอน โอ้ สวยงาม แล้วก็จะมิกใส่กันกับปุ๋ย เสร็จแล้วก็จะรดน้ำแล้วก็เอาเมล็ดพันธุ์ลงได้ ผสมดินเสร็จนะคะ แล้วก็รดน้ำค่ะ รดน้ำเสร็จขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาผักลง คุณผู้ชายก็เป็นคนเอาผสมดินนะคะ เตรียมดิน ร่วมด้วยช่วยกันกิจกรรมวันหยุดของเราวันนี้ณบ้านสวนค่ะ หนึ่งวันสามฤดู แดดมาแล้วครับ หนึ่งวันสามฤดู แดดไปแล้วค่ะ <laughs> เร็วมาก มาเร็วแล้วก็ไปเร็วมาก <laughs> อื้อหือ เล่นมาเหนื่อย ได้กินอะไร
ไอศครีมเหมือนกันพี่ก็เหมือนกัน
เหมือนกันเล ย เหมือนกันเลย คุณป้าเป็นสีเขียว
ไป
Detsamma. ไม่
ไม่
อิตซามา
อืม
เชงเชงชิงชิง skål
เล่นมาเหนื่อยแล้ว
ชู
<laughs>
ชู
แดดดีมากวันนี้
อือหือ
น้ำ
กิจกรรมเราปลูกผัก
อืม อะไร
<laughs> พี่ลินกินอะไรคะ
อืมเช็คหลอด
อืม
พี่ก็กินช็อกโกแลตเหมือนกัน
อืม อร่อยไหมคะ
อะไรคะพ่อเหมือนกัน
อืม อืม
แม่เหมือนกัน
อืม แม่เหมือนกัน
Dricker du jordgubbssaft, Jolin? Så.
อื้อหือ
Nötter.
เราเตรียมดินเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ก็เป็นการปลูกผักค่ะ เราก็เอาเม็ดลงไป อากาศดีค่ะมัน ผักสิออกมางาม รอดูผลผลิต รอดูผลผลิตต่อไปนะคะ ว่าจะเป็นยังไง วันนี้เราก็ วันนี้วันที่ วันที่เท่าไหร่ <laughs> วันนี้วันที่สามสิบเอ็ด นะคะ เราก็เอาผักลงแล้วนะคะ รอดูผลผลิตต่อไปว่าจะเป็นยังไง ดูสิ เห็ดอย่างเนาะ ป๊าป๊าพูดไทยได้ไหม
Ba.
<laughs> บอก พูดไทยได้บ่บอ แล้วทำอะไรอยู่คะ
Bopak.
<laughs> ปลูกผัก บอกมาได้เลย บอกไทยมาได้เลย ค่ะนี่ได้พูดไทย คันถามมาเห็นหยังปลูกผักปะนะ โอ้เงียบแท้ เฮ็ดหยังเกาะป๊าป๊าเฮ็ดหยังเกาะ
Kan jag vara bopak?
<laughs> ผู้ใดแปลออก ผู้ใดแปลออก ปลูกเสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายเอาอันนี้มาครอบไว้เพื่อให้ อุ่นนะคะ เพราะว่าอยู่นี่ <laughs> แดด แดดแต่ว่าแดดข้าวเดียวแล้วอากาศมันก็หนาวคือเก่า เราจะให้เกิดขึ้นมาก่อนแล้วค่อยจะเอาออกนะคะ แล้วแล้วมื้อนี้นานผัก ได้งาน <laughs> รอดูผลผลิตต่อไปนะทุกคน แดดมาแล้วบรรยากาศดีมาก ปลูกผักเสร็จแล้วเราก็ทานข้าวเย็นกันค่ะทุกคน ว้าว ปิ้งย่างบาร์บีคิว บรรยากาศดีมาก อันนี้กุ๊กนะคะ เราเตรียมแล้วก็ คุณป๊าป๊าก็เป็นคนย่าง <laughs> เลียนแบบลูก <laughs> เวลาถ่ายรูปเขาจะเอียงคอ <laughs> พ่อ พ่อถามว่าทำไมคอถึงเอียงเวลาถ่ายรูป ชิวๆ วันนี้มีพี่เลี้ยง <laughs> วันนี้มีพี่เลี้ยงนะคะ อยู่กับป้ารักไม่ไม่ชวนแม่เล่นเลย
Vad
<laughs> ดึกติ๊กเวลาละโอ้โหป่ะโอ้โห <laughs> สนุกสนานเลย โอ้โอ้โห สูงมากโอ้โอ้ยโยโย่ดุกติ๊ก พุ่นแล้ว
Mamma, jag gör så här en hjärta.
วู้ฟิน <laughs> อาหารใกล้เสร็จแล้วค่ะ คนนี้หิว กินก่อนเพื่อนแล้วครับแซบาจูลินอืมอร่อยไหมคะ
Ska du ha sån sås också?
จุลินอร่อยไหมคะ
Roj.
อร่อย อร่อย อ่ะ กินเยอะๆนะ <laughs> โอ้โห
Skära åt dig. Ska jag skära kött åt dig?
อือ ฮึ
Vänta Jolin, det är varmt. Mm.
อืม
Vad är gris?
โรซา
Mm.
นี่ไม่
Är det gris?
Inte varm.
Är det gris?
Eller fläsk som vi säger. Mm. Lax, sill,
อืม
ซิน
sill.
ปลานั่นน่ะ
อ๋อฮะนี่
Hon inte äta fisk.
<laughs>
Nej. Va?
ไม่ชอบเหรอ
อืม smell อืมใช่ไหม smell นี้หน่อยอืม
อืม
Gå till vattnet.
อืม
Bada kanske då?
Vi vet inte.
แมวบอดอะ
Nej, katter gillar inte vatten. De brukar oftast vara rädd för vatten.
Ja, de är rädd för vatten.
อื ม
Oftast i alla fall.
Ja.
แล้วก็
Ja, men du kan ta sista med det.
อืม vänta. Ja, vänta.
Säkert.
Mycket bra.
Sista.
Ja, det är nästan slut där. Det var det jag pratade om.
Äta upp. อืม
Precis.
อืม
Pappa, jag ska äta upp det här. Mm.
อืม <coughs> คัดซุปว่า
Katten sköter sig nog själv.
อืม
Mm.
Katten går med vatten. Jag gårเขาไม่ได้
อืม เดี๋ยวหนูค่อยไปดูแคทบ้านป้าวันอาทิตย์หน้านะ
Jag var.
Jag hällde ut det.
อืม
Här.
Fast det är min.